กระปุ้น
สวรรค์มาฮอดนี้สวรรค์เอาหยังเดี๋ยวมาให้อะพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง
เอามาทั่วดินมาส่งจ้า
ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่บอยหลายๆเด้อพี่วันนี้ขอให้ถูกหวยเด้อมันเห็นอยู่บ่
หวยก็เลขงู
เห็น
บอกมันมาสะท้อนบอก
คือว่าปูน้ำหลังเขาคือได้ความ
มันถอนแสงได้
เจ้าปลูก
เห็นอยู่
เจ้าปลูกเดือนไหน
เนี่ย
หกบอก
ได้ครบทุกคนทีมงานเลยเด้อเป็นถุงเป็นถุง
บ่ทางหูคนปู
เฮ้ยมันหมดเจาะเป็นกระโปรงมาแล้วมันป่านนั้นเนาะ
กินนี่นะ
มันออกงอกจ้า
จักถุงนั่น
เอากินข้าวปุ้น
กินน้ำตาล
2 3 4
กะปิเยอะเสร็จ
1 2 3 4 5เออ
พอดีบอกพอดีครบเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเออ
กินไม่ซื้อ
ขอบคุณพี่บอยหลายๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ ที่อุดหนุนถั่วไม่รุนขอบคุณค่ะ
ปลูกกันให้ปีนี้นะ
หมายถึงอยู่ไหนาหรออันนี้มันช่วงทำบริษัทอยู่ไหนาแต่อยู่ไหนาอีเมลที่ปลูกประมาณ3ไร่นี่แหละ
เอามันคือได้คุดไว้ถ้าเป็นไก่คือวันหาแรกเรา
อันนั้นปลูกตอนแรก
จ้าอนาคตก็ปลูกตอนฝน
อ้าว
3 เดือนมันก็ได้คิดแล้ว
แน่นอนว่าฉันนึกว่าเพียงฟังได้หรือว่าพิมพ์เพลิน
ได้อีหยังดีเดี๋ยวบ่ย่างก็ยืนยันตัวตนวังกี้นี่
เอา
ไผสิเฮ็ดเป็น
น่าจะยืนยันตัวตนนะ
เอายืนยันตัวตนบัตรประชาชนเนี่ย
อ๋อ
ของเจ้าเห็นแหละ
บ่
เป็นหยัง
สบายดี
เพราะถ้าจะยืนยันแล้วมันทันประทังหอดเดือนแล้วก็ขอพิมพ์ไป
เอาคอพินยังยืนยันเขาเห็ดกับเบาสูแต่เรายืนยันบัตรประชาชนในเฮาก่อนแล้วส่งเขาพิน
อันนั้นน่ะคือท่านยืนยันว่าประชาชนแล้วคือส่งคำขอไปแล้วมันสิได้พิมพ์โล
แม่นบ่
ลวดรัดค่ะอันนั้นบ่แม่นรัดบอกค่ะอันนี้เฮาขอปกติ
ก็บ่ฮู้เลยเนาะ
อันนั้นคือว่าเฮาถ่าพิมพ์เฮิงแล้วมันบ่ได้เลยเขาก็ให้ยืนยันบัตรประชาชนหรือพาสปอร์ตเรียนไป
เขายืนยันแต่บอกกระส่งคอพินเกือบทุกเดือนเขาจะบอกว่ามันเป็นกฎใหม่
อีกเลย
ที่เขาให้เขาเบิ่งให้ว่าเออเดี๋ยวนี้เขาว่ามันต้องเห็นแบบนี้บ่ฮู้เขาไปส่งคอพินกับเขาบ่เป็นหรอก
อันของเขาในหันมันก็บ่รู้บอกแม่นอยู่แต่เก่า
มันคือยากมันคือหลายกว่าเก่านะ
อีกทาง
มันบ่ได้เป็นแบบนั้นเขาเข้าไปใน Excel จะมันเขียนอิหยังว่าสิถามอยู่มัน
ใช้เธอเอามาเบิ่งดูมันเป็นเครื่องของฉันอยู่บ่
เขาจะมันเป็นแบบไหนป้าโทรศัพท์คืออยู่ไกลเขาว่าถามไปได้
มาเบิ่งดูมันเป็นคือกัน
เยียบไปโลดมันเป็นยังหรอก
แม่นบ่
เออบ่เป็นหยัง
วันนี้เรากินจนมืดพุ่นแหละเพราะว่าถือว่าอีกเราก็จะมืดจะกิน
เหลือแล้ว
มันเป็นอะไรได้ยังว่าบ่ออก
ของ
ผู้ใดซื้อเลขให้กินไหมครับปุ้น
จอกจอกเธอ
พี่เออบ่เป็นเนาะจอกอันนั้นบ่สวย
โอ้ยจนปากบ่ออกอีห่า
แล้วเมื่อยแล้ว
โย่ไปว่าอยู่ในช่องพัวเนี่ยจนเบิร์ดละครับว่าอูนะ
เออมันสองมื้อ
อ้าวใครขับปาก
คนนี้ข่าวส่ง
เป็นข่าวทรง จักสิได้บ่ได้แล้วเฮ็ดไป
บ่มีสัญญาณบ่นี่ค่ะ
บ่มีแขวขนาดนั้นเธอของเธอแฮง
แล้ว
ได้สิเข้าได้
บ่ได้ บ่ได้ เธอมือใหม่
ปกติคุณเจ้าสิใส่อยู่นั่นเลยจ้ะ
ก็
อยู่มาเหมาะแม่ๆ นั่น
เลย แจนี่ เพราะว่าสัญญาณน่ะก็มันหนีปบโต๊ดนางตุ๋ย มันก็จะสิไปอยู่เจได้ มันเหม็น
ขายถั่ว
ขายทั่วทีปนางอันนี้ ทั่วทีป
เจ๊งไปหลายอย่างแล้ว
เจ๊งบ่ได้ขายบ่ซะ ยามแลงจัง
มันบ่แม่น
คันได้ผัวจังสิขาย
โอ้
มา
เจ๊ตุ้ย ไปที่แกพาบรรยากาศไปซ้ำนี่หน่อย
ข
อบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณผัว
สบายดีเด้อ
ยังไม่ได้ขนม
ขนมใส่หัวอาหารปลา
หัวอาหารเจ๊ตุ้ยกินเลย
อ้าวกินไม่หัวอาหารปลา
เลข เลขก็คือบ่มาฟังเลข
โอ้ย จะกัด 12 นาที
มันนี่สิถือเลขไก
โค้งเขาได้อยู่บ่ มันบ่
เด้
มันเป็นอยู่ได้
โอ้ย เอาไปไว้เดี๋ยวมันคือดินแล้วสิ
ใส่แล้ววะ จะมาเป็นเล่าเมื่อป้าเราโหลดบ่ได้น่ะ
มันขึ้นอะไร เฮาอยากฮู้เด้
เฮ้ย มาดู รอลุ้นเลขนะพี่น้องเอ้ย ยังซุ่มแซวแมวโพงยังบ่ทันได้เลิกล่านะคะ รอลุ้นเลขซะก่อน ป๊าด เขาเพิ่นนี่ จะแม่นว่าลำใหญ่งามอยู่เด้อ นาตัวเพิ่นดำอยู่ในหนองนี่พี่น้องเอ้ย หมากถั่วดินเพิ่นก็งามมาเลย ปีเลอ สาววันกลับไปแล้ว มาส่งอันถั่วดินพี่น้อง ขอบคุณพี่บอยมากๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ ซื้อถั่วดินให้ทีมงานของเฮาหมดสุคนเลย ขอบใจหลายๆ ขอให้ถูกหวยเด้อพี่บอยวันนี้ เดี๋ยวจังมาลุ้นหวยกันก่อนพี่น้อง
ออกรางวัลหลักที่สี่
ยกที่สองเริ่มอีกแล้วเหรอ
สำบายดี
กินแล้วก็นอน นอนย่อย
ออกรางวัล
เมื่อยตดแล้วก็มากินต่อ
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
เตรียมมาคงมึงอย่าไปย่านนะห่วย
ออกรางวัลเลขท้ายสาม
บ่ได้ซื้อกับหมู่ซื้ออยู่ หมู่ก็ถือเบิดนี่นี่ เตรียมโพสเตรียมลุ่มเตรียมห้องได้พี่น้อง
ตัวดินสาววันพี่น้อง
จ้า ขอบคุณพี่บอยนะคะ
เจตุยตุยน่ะไปแก้กิน แก้กินแล้วตอนนี้ซ้ำสิตดอุดคือเฮา
อ่างข้างใจด้วยนะ
มันตดรถตดก่อนมันบ่ได้เหม็น
ลุ้นหวยกันพี่น้อง ลุ้นหวย
ในไซมันมีสัญญาณเหรอกันคอยสิปายายตุยไว้ในโทรศัพท์นี่
ฝนมาบ่เฮ้ย ฝนตกแล้ว
เอาตากฝนไว้เจ้ามาให้แล้ว
ตากฝนจ้ะ
ซ้อนรถจะตากฝน
นั่นมันอยู่วางรถนั่นแล้ว
รางวัลเลขท้ายสามตัว ครั้งที่สอง
เลขท้าย
เลขที่ออก
เป็นโหลดที่ ที่มันคดีในนี้ก็สิบ่ตดบ่เนาะ
728
728
บ้านคอยคือประตู
8 ฟังอีกครั้งนะคะ
ไปส่งหน่อย
รางวัลเลขท้ายสามตัว ครั้งที่สอง เลขที่ออก
728 ใครถูกลอตเตอรี่บ้างคะ มันหมานเฮงๆ เด้อ
ตัวออกไปครบแล้ว
มื้อนี้ต้องว่าเลี้ยงอะลีเนาะ
ต่อไป
งดไปป่าไปดงแล้วก็พัดมีแต่กินกับกิน บ่ได้อยู่ในเช้า คันถืกเลขนี่ก็กินต่อ
เงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
อันนั้นถืกเลข
นั่นมันถืกเลข
ถืก มื้อนี้เฮาต้องถืก
นางตุ้ยนี่ก็ถืกคือกันนั่นแหละ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
เลขจอมปลวกนะ อุ้ย สาดออกเลยเนาะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สอง ออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ หลักหน่วยคือ
เดี๋ยวไป
ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน นายธีรพล พิริยะกุลธร ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่ 1
คลิปนี้มีแต่กินกับกินนะคะพี่น้อง มื้อนี้
ผู้แทนกระทรวงการคลัง นางสาวพรวสา สิรินุพงษ์ เลขานุการ
แต่ว่าฉันมื้อนี้กินข้าวปุ้นบ่ได้เจ็บท้อง
เศรษฐกิจการคลัง
กินอีกเลย
บ่ได้เจ็บท้องอยู่
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เฮ้ย จับมือกันคือนางงามแล้วบ่ได้สิได้ <laughs> เอาสุดท้ายนี่เลยเด้อ
30 โอ้ย เขากำลังหมุน
หมุนสามแม่
หมุนอยู่เลย อย่าไปเบิ้งแบบนั้น ลุ้นตัวนี้อยู่
เอาสิเบิ่งผู้เดียว
เว้าอยู่บ่ล่ะ คือบ่เว้า
ยังนั่นอยู่
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เลขที่ออก งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เลขที่ออก 28
4 โอ้ย 28
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
ซื้อ
มึงไปเอาไก่ป่าอีห่าตบ
เลขไก่
ออกไปครบแล้ว
24
ต่อไปนะคะ จะทำการออกรางวัลที่หนึ่งค่ะ เงินรางวัล
แต่อยู่ใต้ยังขาไก่นะ เขา
600 บาท รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง
28 นางอำมาลาน่ะซื้อบ่กลับ มันกลับอยู่บ่อำมาลาน่ะ มันซื้อ 82 น่ะ
จักแล้ว
หากเบิ่งนางส่งมาให้นะ นางบ่ได้กลับนะ
24 ก็พอดี
ป๊าด ผู้ใดซื้อนางอำมาลาน่ะถืกเลยพี่น้องเอ้ย ข้างล่างน่ะ 28
รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง
เฮ้ย มันสิออกแบบคือแต่มานะ มันออก 16 17
ป๊าด อำมาลาถืกได้นี่นะ
มันสิออก 28 29
มันกลับอยู่บ่จัก แต่ว่านางส่งมาให้น่ะบ่ได้กลับ
มันสิออก 28 29 เด้มโลด
82 28 แต่ว่านางกลับอยู่บ่จัก
สิกลับอยู่บ่จัก เข้าไปซื้อไหม
ซื้อ
ขณะนี้นะคะ ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลัก
ซื้อ 29 ออก 28
เฮ้ย แต่ก่อนมัน 16 17 ไปเนี่ย มันออก 39 28
ก็ย่าเขาเคยถืกได้ข้างบนนะ
อ๋อ 28 29 เนี่ย
เมื่อใดมันก็ถืก จังมาฟัง จังมาฟัง
ข้างบน 28 29 อยู่ดอก
งานยังมีหวัง
กัน
พร้อม
ค่ะ
ทั้งอยาก
ขณะนี้นะคะ พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
บ่เป็นตาได้
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 สิงหาคม
ยิ้มไว้ เพิ่นว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ยิ้มไว้
เลขที่ออก 095867
67
095867 ฟังอีกครั้งนะคะ
ตายห่าเลย
รางวัลที่ 1
โอ้ย
งวดวันที่ 16 สิงหาคม 2567 เลขที่ออก
เนี่ยเอาไปหาตั้งแต่พวกเช้านี่มันก็ออกเสร็จแล้วเนาะ
7 โดยที่รางวัลที่ 1 นะคะ มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวนสองรางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ
ซื้อ 69 เอา 67
เฮ้ย ก็แม่นมันเอา 68 กับจังซั่นนะอีเนาะ
095866 และ 095868 095868
โอ้ย อย่าเว้าย้ำ กูเข้าใจแล้ว บอกมันเลย
เกือบได้
รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 รางวัลข้างเคียง
บ่ถืก
รางวัลที่ 1 จ้ะพี่น้อง พร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัว
ซื้อ 29 ก็ออก 28 ซื้อ 69 ก็ออก 67
เท่าไหร่เลยบัดนี้ 120 ติดหนี้ติดสินเขาเลยเด้
อย่ามาเว้า ฉันซื้อหน่อยเดียวหนึ่ง ใบเดียวหนึ่ง
เท่าไหร่เลย เว้ามาเบิ่งดู เท่าใดก็เว้าดูนะ น้อยกะ
ก็ได้ 160
ใบเดียวโว้ย
ใบพันนั่น
งวดหน้าจังสิจ่าย
บ่ถืกก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง งวดหน้าเอาใหม่ เฮาบ่ได้เคยยอมแพ้หยังอยู่แล้ว
บ่เอาดอกเด้อบัดนี้เด้อ
คนคือข่อยบ่เคยยอมแพ้หยังง่ายๆ บ่ได้วันนี้เขาก็เอางวดหน้า เป็นหนี้เขาไว้
เช่นไร
ผู้ใดถืกเนี่ยนะคะพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดถืกนะคะ ยินดีนำเด้อจ้า ส่วนผู้ใดที่บ่ถืกก็คือเจซีนี่แหละค่ะ ก็บ่เป็นหยัง รอบหน้าแก้มือใหม่แล้วกัน สำหรับคลิปนี้กะบ่ถืกแล้วก็สิเมือเท่านั้นตัว
สบายดีพี่น้อง
มันบ่ได้กินต่อเลยเด้อเฮ้ย
นี่สบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ เอ้า
แซ่บแล้ว
เมื่อละแม่เขามีถือเลขเจ้าก็จะอยู่ไอ้เปิ้
ครับ
เขามีถือเลขเบิด
นางแซ่บรอบท้าย
บ้านมันออกมาที่สิมีเส้นทำถ้วยหรือว่านี่บอก